สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอตะการพืชผลนะคะ วันนี้เรามาเจอว่านดอกทอง หรือว่านมหาเสน่ห์ค่ะ ว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ก็ถือว่าเป็นว่านเสริมดวงค้าขายที่คนโบราณโบราณนะคะ นิยม ปลูก และที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ที่ปลูกว่านชนิดนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถิ่นกำเนิดหรือว่าภูมิประเทศ อของ ว่านชนิดนี้นะคะ ก็อยู่ในโซนใต้ของภาคอีสาน อยู่ใน สามประเทศนี้แหละค่ะ อยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างไทยลาว แล้วก็กัมพูชานะคะ เราก็จะเห็นว่านชนิดนี้ อยู่ใน อยู่ตามป่า อยู่ตามแนวเขา หรืออยู่ บนภูเขานะคะ เป็นว่านโบราณนะคะ เป็นว่านโบราณ ซึ่งดอกเนี่ยนะคะ ก็จะออกที่บริเวณโคนต้นแบบนี้นะทุกคน ใครสนใจนะคะ ใครสนใจ วันนี้เราแบ่งปัน กระถางละ สองร้อยเก้า สองร้อยแปดสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะ อัดแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเอาไปแยกขยาย หรือว่าจะเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ใครสนใจกระถางที่มีดอก ตอนนี้กำลังออกดอกค่ะทุกคน กำลังออกดอก วันนี้เราแบ่งปันทั้งหมดหกกระถางด้วยกันนะคะ สองแปดเก้ารวมส่งค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นช่องที่ สรรหาเรื่องราว ทั่วๆไปนะคะ มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาแบ่งปัน ว่านต้นไม้ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจค่ะ วันนี้เรามาแบ่งปัน ว่านดอกทอง หรือ ว่านมหาเสน่ห์นะคะ มีหกกระถางค่ะ กระถางละ สองร้อยแปดสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ